สำหรับคนเล่น FACEBOOK ที่ต้องทำเป็นประจำเพื่อเพิ่มพื้นที่มือถือ กดค้างที่แอป FACEBOOK แล้วให้เราแตะที่ข้อมูลแอป ต่อไปแตะที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล ตรงนี้จะเป็นจำนวนขยะแอป FACEBOOK ของเรานะครับ แตะที่ล้างแคชเพื่อลบไฟล์ขยะ แต่กรณีเช่นเรากดแอป FACEBOOK ค้างไว้แล้ว อาจจะไม่มีข้อมูลแอปขึ้นมาแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งวิธีทำที่เราจะลบขยะ ให้แตะที่การตั้งค่า เลื่อนมาแตะที่แอป ต่อไปแตะที่การจัดการแอป แล้วให้เราแตะที่ FACEBOOK ต่อไปแตะที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล แตะที่ล้างแคชเพื่อลบไฟล์ขยะนะครับ สังเกตว่าจำนวนขยะ FACEBOOK ถูกลบออกไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าเรากลับเข้าไปเล่นหรือใช้งาน FACEBOOK อีก ขยะก็จะถูกสะสมเข้ามา เราต้องล้างหรือลบไฟล์ขยะให้เป็นประจำนะครับ